สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่อง Me ซะป๊ะครับผม เจอกันอีกแล้ว มันมีเหตุการณ์สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปทำอาหารในลำธารกัน แล้วก็มีคนทักเข้ามาบอกว่าชอบช้อนที่เราทำนะครับ นั่นก็คือช้อนที่เราทำจากไม้ไผ่นะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยจะลองมาสาธิตให้คุณผู้ชมนะครับ ซึ่งจะทำให้ดูแบบละเอียดเลยว่าอ่าบางทีเราไปป่าเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับในกระเป๋าผมอะมันจะมีช้อนติดอยู่ตลอดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังไงคลิปที่แล้วผมลืมเอาไป น่าจะเอาออกมาล้างแล้วก็ลืมเอาใส่ที่เดิมนะครับเนาะ นั่นคือความสำคัญของความรู้ครับ เวลาเราอยู่ป่าเราต้องมีความรู้นะครับ คลิปไหนที่เราเผลอไม่ได้เอาช้อนไป เราก็สามารถใช้วัสดุจากธรรมชาติเนี่ยทำช้อนได้ หรือว่าทำเครื่องใช้ในป่าได้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตการทำอุปกรณ์เครื่องใช้ เวลาเราอยู่ป่าในการกินข้าวหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปทำช้อนนะครับคุณผู้ชม ดูมะขามครับเต็มต้นเลย เดี๋ยวจะสอยลงมากินนะครับ เป็นสวนของชาวบ้านนะครับผม อันนี้ยังอยู่ใกล้ถนนนะครับ ติดทางเลย ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปในป่ากันนะครับผม ตรงนี้เป็นสวนกุหลาบนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เขาปลูกต้นกุหลาบไว้แต่ว่ายังไม่มีดอกนะครับ แล้วก็เลยไปฝั่งทางโน้นเนี่ย ตรงชายป่านะครับ เดินต่อไปอีกประมาณสักร้อยกว่าเมตรก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับผมนี่นะครับคุณผู้ชมก่อนเข้าป่าครับผม ถ้ามีน้ำปูหรือว่ากะปินะครับ ถ้าเป็นคนเมืองกับน้ำปูเนาะหรือว่ากะปินะครับโอ้โหอย่างอร่อยเลย แต่วันนี้เราไม่มีอะไรเลยนะครับผม มีแต่เกลือกับผงชูรสนะครับ ไม่เอาดีกว่า กินสดๆกันเลยดีกว่านะครับผมอืมมะขามหวานครับ อ่าโอ้ชีวิตไอ้แผน ดูน้ำตาครับ <laughs> เปรี้ยวจริง ก่อนจะไปชมคลิปการทำอุปกรณ์อยู่ป่าแบบง่ายๆอย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนนะครับผมคลิปของเราจะได้กระจายออกไปเยอะๆนะครับผมไปเลยครับ ไผ่ที่เราจะใช้นะครับในภาคเหนือมันจะมีในป่าเนาะมันจะมีไผ่บงกับไผ่ซางนะครับไผ่ที่เราจะใช้นะครับคุณผู้ชมเราจะใช้ไผ่ซางเพราะว่าผิวของลำป้องมันจะบางแล้วก็รูข้างในมันจะใหญ่นะครับผมแต่ถ้าเป็นไผ่บงเนี่ย รูข้างในมันจะไม่มีนะครับมันจะเป็นรูเล็กๆเกือบตันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะนำมาทำช้อนหรือว่าวัสดุอะไรที่ใช้เป็นภาชนะได้นะครับผม ลักษณะนี้นะครับขนาดของช้อนก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของลำไผ่ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดออกมาให้เล็กๆก่อนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเนาะ นี่นะครับเราจะใช้แค่นี้นะครับก็คือมีกิ่งมันติดอยู่นะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้ส่วนนี้เป็นลำป้องด้านบนนะครับ อันนี้ด้านล่างของข้อลำป้องเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีทำทำยังไงครับผม เดี๋ยวจะให้ดูกันละเอียดละเอียดไปเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเมื่อเราได้มาอย่างนี้แล้วนะครับส่วนที่เราจะใช้เป็นตัวช้อนคือด้านล่างลำป้องนะครับตรงนี้เป็นข้อลำป้องเนี่ย เราจะใช้ด้านล่างข้อนะครับสังเกตยังไงสังเกตก็คือเวลาไผ่ขึ้นนะกิ่งมันจะชี้ขึ้นข้างบนนะครับผมเราจะใช้ลำป้องที่อยู่ด้านข้อนี้นะครับผม เป็นตัวช้อน แล้วเวลาตัดนะครับ เราจะตัดเฉียงอย่างนี้นะครับตามแนวกิ่งนะครับผมตัดด้านล่างลำป้องแต่ว่าตัดเฉียงตามกิ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับผมมันจะออกมาเฉียงๆลักษณะนี้นะครับผม แล้วเราก็แต่งนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับรอยเฉียงของมันเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกับกิ่งที่ชี้ขึ้นข้างบนนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นตัวช้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดด้านท้ายนะครับ ด้านบนปล้องนะครับผมตัดตัวนี้ออกแล้วจะแต่งให้สวยงามนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมคุณผู้ชมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วใกล้จะเหมือนช้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งตรงท้ายนี้นะครับผม ให้มันเฉือนเข้าไปเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับเราจะได้รูปทรงที่สวยงามแบบนี้ แล้วที่เหลือก็คือ ตรงกิ่งนะครับผมมันจะมีกลีบตาอยู่ซึ่งตัวนี้มันอาจจะร่วงไปในอาหารเราได้นะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ จะซ้อนกันเป็นชั้นๆเนาะเป็นกลีบตาเราก็สามารถเอามีดเนี่ยตกแต่งให้สวยงามได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับช้อนของเรานี่นะ สามารถใช้ตักอาหารได้นะครับผม ใช้ซดน้ำแกงได้เนาะ ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของคนชนบทนะครับแต่ว่าบางทีอ่ะคนที่ดูอยู่ใน YouTube อ่ะ อาจจะไม่เป็นเนาะอาจจะทำไม่เป็นผมก็เลยคิดว่าอ๋อในเมื่อมันมีคนสนใจก็เลยมาทำคลิปนะครับสอนให้ทำช้อนนะครับเวลาใช้ในป่าเนาะก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะทำทัพพีหรือว่ากระบวยก็ใช้ไม้ไผ่ที่มันมีปล้องใหญ่กว่านี้นะครับผม อันนี้เป็นเป็นประมาณช้อนเนาะปุ๊บ เราก็สามารถตักน้ำแกงแล้วก็ซดได้นะครับสบายๆนั่นแหละครับผมเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการอยู่ป่านะครับผมก็พยายามจะหาสิ่งเหล่านี้แหละมาลงให้บ่อยๆนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะครับไม่แน่เราอาจจะได้มาอยู่ป่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะได้มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปใช้ในป่าได้นะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมแล้วก็ท่านที่ยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ